สวัสดีครับ มิตรรักแฟนผีทุกท่าน EP 6 เรื่องเล่า ถนนเส้น 304 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ค่ำคืนนี้ เราจะพาทุกท่านเดินทางไปบนถนนสายหนึ่ง ที่ได้ชื่อว่าสวยงาม แต่ก็แฝงไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ และความน่าสะพรึงกลัว จนติดอันดับต้นๆของประเทศไทย ถนนสาย 304 เส้นทางที่เชื่อมระหว่างปราจีนบุรี นครราชสีมา ซึ่งขึ้นชื่อว่ามีโค้งอันตรายและป่าเขาอาถรรพ์มากมาย โดยเฉพาะช่วงที่ตัดผ่านผืนป่าทับลาน และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จากกบินทร์บุรี มุ่งหน้าสู่วังน้ำเขียว ที่แห่งนี้ไม่ได้มีแค่โค้งอันตราย แต่ยังมีเรื่องราวของบางสิ่ง ที่รอคอยผู้สัญจรในยามค่ำคืน เรื่องราวของถนนสาย 304 ถูกกล่าวขานมานานหลายสิบปี จุดที่ผู้คนมักจะพบเจอเรื่องราวแปลกๆมากที่สุด คือบริเวณศาลปู่โทน ศาลเพียงตาเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมทางช่วงที่เป็นทางลงเขาลาดชัน และโค้งหักศอก ที่ชาวบ้านและนักเดินทางเรียกกันติดปากว่า โค้งศาลปู่โทน หรือ โค้งมรณะ ในอดีต ถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุรุนแรงนับครั้งไม่ถ้วน มีผู้เสียชีวิตมากมายจากความประมาท ความไม่ชำนาญเส้นทาง หรือแม้กระทั่งจากเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ ว่ากันว่า ดวงวิญญาณของผู้ที่จบชีวิตลง ณ ที่แห่งนี้ ยังคงวนเวียนไม่ไปไหน บ้างก็เพื่อรอคอยใครสักคน บ้างก็เพื่อมองหา ตัวตาย ตัวแทน มีเรื่องเล่าจากคนขับรถบรรทุกที่ต้องใช้เส้นทางนี้เป็นประจำในตอนกลางคืน คืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังขับรถพ่วงลงจากเขาด้วยความระมัดระวัง เมื่อใกล้ถึงโค้งศาลปู่โทน แสงไฟหน้ารถของเขาได้สาดส่องแต่เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนโบกรถอยู่ข้างทางในความมืดมิด เขาชะลอรถด้วยความแปลกใจ จะมีใครมายืนอยู่ตรงนี้ในเวลาแบบนี้ แต่เมื่อรถเข้าใกล้ สิ่งที่เขาเห็นทำให้ต้องขนหัวลุก ร่างนั้นค่อยๆหันหน้ามา ใบหน้าของเธอซีดขาว ดวงตาโบ๋ลึกดำสนิท และที่น่ากลัวที่สุดคือ เครื่องร่างของร่างกายเธอไม่มี ร่างนั้นลอยอยู่บนพื้นถนน คนขับรถบรรทุกตกใจสุดขีด เหยียบคันเร่งมิดไมล์เพื่อหนีออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด เขามองกระจกหลัง ก็เห็นร่างนั้นยังคงลอยอยู่ที่เดิม จ้องมองมาที่รถของเขาจนลับสายตา
ช่วยด้วย พาฉันกลับบ้านที
อีกเรื่องหนึ่งที่โด่งดังไม่แพ้กัน คือเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นที่คึกคะนอง ขับรถท้าทายในตอนกลางคืน พวกเขาได้ยินเรื่องราวความเฮี้ยนของศาลปู่โทนมา แต่กลับไม่เชื่อ และยังพูดจาลบหลู่ เมื่อขับผ่านศาล พวกเขาบีบแตรยาวลากเสียงดังลั่นป่าเป็นการท้าทาย และแล้ว เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หลังจากผ่านโค้งนั้นมาได้ไม่ไกล รถของพวกเขาเกิดอาการผิดปกติ เครื่องยนต์ดับสนิทกลางป่าที่มืดมิด ไฟทุกดวงในรถดับวูบลง ทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่กระจกหลังรถ ทีแรกคิดว่าเป็นเสียงกิ่งไม้ แต่เสียงเคาะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ และย้ายตำแหน่งไปรอบๆคันรถ ราวกับมีคนกำลังเดินวนรอบรถอยู่ เด็กหนุ่มคนหนึ่งรวบรวมความกล้าหันไปมอง สิ่งที่เขาเห็นคือ รอยฝ่ามือเปื้อนเลือดมากมาย ทาบอยู่เต็มกระจกรถ และในความมืดนั้น เขาสังเกตเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มหลายร่าง ยืนล้อมรถของพวกเขาอยู่ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรง ทุกคนได้แต่นั่งตัวแข็งทื่อ สวดมนต์ภาวนาอยู่ในใจ จนกระทั่งเช้ามาถึง เมื่อมีรถคันอื่นขับผ่านมา พวกเขาจึงรอดมาได้ แต่เหตุการณ์ในคืนนั้น ได้กลายเป็นฝันร้ายที่พวกเขาไม่มีวันลืม นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมา บนถนนสาย 304 แห่งนี้ ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าศาลปู่โทนคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองผู้ที่เดินทางด้วยความเคารพและไม่ประมาท แต่สำหรับผู้ที่ลบหลู่หรือท้าทาย พวกเขาก็อาจจะได้พบเจอกับประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมลง ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นจริงหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ถนนสายนี้ได้พรากชีวิตผู้คนไปมากมาย ดังนั้น หากคุณมีโอกาสได้เดินทางผ่านเส้นทางนี้ในยามค่ำคืน จงขับรถด้วยความระมัดระวัง มีสติ และที่สำคัญ อย่าท้าทาย เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า ในความมืดข้างทางนั้น มีใครกำลังรอคุณอยู่หรือไม่ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไป ขอบคุณครับ